นั่งเรือ
นั่งหลายรอบ
ตลาดน้ำ 4 ภาค Pattaya
น้อง เขาจะจ่าย ผู้หญิงอ่ะ
ร้านอาหาร จะมีตาม ริมน้ำตลอด ของตลาด
ฮะ ก๋วยเตี๋ยวทะเล เดี๋ยวอันเนี้ย โอ้แม่อันไหนอ่ะ
ตลาดน้ำ 4 ภาค พัทยา ช่วงเวลานี้นักท่องเที่ยวชาวจีน ส่วนใหญ่จะมาท่องเที่ยวกัน เป็นจำนวนมาก อาหารการกินต่างๆมี ทุกอย่างให้เลือกทานได้ตามสะดวก
我看你，让我眼红，一笑红着，心事都会不散，永远的爱。让心事水当你的想法，管他心变你的。